ใครที่กำลังมองหาร้านเติม FIFA Mobile ผมขอแนะนำร้านมารุช็อปมีบริการเติม FIFA Point ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิด Star Pass และยังมีหลาย rate หลายราคาให้เพื่อนๆเลือกใช้บริการ และที่สำคัญถูกกว่าเติมเองแน่นอน และตอนนี้ร้านมีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 40% ท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% คิดจะเติมเกมนึกถึงมารุช็อปอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องหมูอี๊ด TV นะวันนี้ก็เป็น วันที่ผมจะมาเทรดแต้มนะครับ 8,000 แต้มนะครับ ก็เดี๋ยวใช้วินิซิอุสแรกนะครับก็ผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาแนะนำให้ผมเอาไปเปิด แต้ม 1,000 เนาะเพราะว่าโอกาสมันก็มีเยอะกว่านะครับกว่าครั้งเดียวเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าผม ค่อนข้างที่จะสับสนแล้วก็ มึนงงอะทุกคนเพราะว่าผมเปิดมันไม่ค่อยได้อะไรใช่ป่ะเดี๋ยวจะมาเปิดช่องนี้นะครับหวังว่าจะได้อะไรดีๆไปกับเขาบ้างนะครับ ก็ซานิติก็ได้นะครับหรือ ซอนก็ได้นะอยากได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครั้งที่1เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้ได้ตัวได้ไปต่อนะครับเอาตัวไหนก็ได้ครับขอให้ไปนะครับอย่าเป็นจานเจิดนะผมขอร้องเพราะว่าจานเจิดผมมีแล้วนะครับ ไปครับ วอล์กฮะมัน วอล์กอยู่แล้วนะ วอล์กทุกรอบนะครับโอ้โหอินเตอร์ชัดเจนนะครับ โอเคก็ยังไม่ได้ตัวไปต่อนะทุกคนแต่ว่าสามารถเอาไป แลกแต้มได้อยู่นะ มาครับมาดู แพ็คที่2นะครับซองที่2ของเรานะครับ ต้องมานะ ผมว่า 8,000 นี้มันต้องมีอย่างน้อยสัก1ตัวไหมทุกคน เนาะถ้าไม่ได้นี่ผมว่าเกินไปนะ สวยๆ โอ้โหชาก้าปะ ชัดเจนนะ ยังไม่ได้ไปต่อฮะทุกคน <laughs> มาครับไม่เป็นไรเรายังมีอีกต้อง6ครั้งนะฮะ เฮ้ มันจะแย่ขนาดนั้นได้เลยเหรอครับดวงของผมเนี่ยเปิดอะไรก็ไม่ได้นะเปิดซุ่มเปิดแพ็คนะครับใช้พอยเขียวก็ไม่ได้นะฮะ ใช้แต้มใช้อองลีแล้วก็แล้วนะครับ มา สวยๆมาเลยลูก อุ้ย โอ้โหหน้าเป้าไม่น่าใช่เหรอ เฮ้ย117โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะครับ117นะ ก็แลกแต้มได้300อ่ะ นะครับ มาครับ ซองที่เท่าไหร่กันแล้วไม่รู้นะครับ โอม มานะทุกคน เพียง อุ้ยอังกฤษจูดมันจะมีได้ไงโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ยนี่ไงสิ่งที่ผมคิดไปแล้วนะว่าจานเจิดแม่งต้องมานะครับเหมือนแม่งมันล็อกอะ ผมอะอันนี้คือความผิดพลาดของตัวผมเองนะครับซึ่งผมไปแลกปลอกแขนกัปตันก่อนแล้วผมไปแลกเจอราร์ดมาใช่ไหมจริงๆเราต้องมาสุ่มก่อนแล้วค่อยไปแลกนะครับเผื่อเราได้1ใน3พวกนี้เราจะได้ ไปแลกได้นะครับไปแลกตัวที่มันไม่ซ้ำนะเพราะว่าตัวที่ซ้ำมันไปต่อไม่ได้นะครับมันไปได้แค่ตัวเดียวเนาะ โอเคครับก็ มันก็มาอยู่ตัวไปต่อนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวซ้ำนะครับ ซ้ำเติมมันจริงๆนะฮะ โปรตุเกสอุ้ยโจต้า หรือเปล่าใช่แน่ฮะ ดีโก้โจต้าครับได้ไปต่อตัวนี้สวยงามครับออกอย่างนี้นะ มาครับเพื่อนๆโอเคเหลือต้อง3ครั้งแน่ เหลือต้อง3ครั้งมาครับ ใครดีว่า พูดถึงแจ็คกี้ดิดได้แล้วซอน ไม่เอาก็ได้นะ คีเอซ่าก็ได้มาทุกคน ใครวะโอ้โหโรมา ยังฮะ เอ้ยแต่ว่าตัวเราเอาไปแลกแต้มได้เยอะอยู่นะไปแลกแต้มน่าจะได้เปิดอีกอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ2ครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ต้องมาขออีกตัวขออีกตัว มาครับ ฝรั่งเศส โอ้ชัดอินเตอร์อีกแล้ว <laughs> เห็นไหมมันเหมือนระบบมันล็อกนะทุกคนมันเคยออกตัวไหนมันจะออกตัวเดิมอยู่งั้นนะ มาครับครั้งสุดท้ายของเรานะ เฮ้ยขอ ตัวไปต่อได้ไม่งั้นตัว117ก็ได้มาเดี๋ยวเอาไปแลกแต้มมาเปิดต่อนะถ้าไม่ให้จริงๆนะ มาครับทุกคน พร้อม สวยๆเลยสุดท้ายแล้วสวยๆโอ้ผมว่าตัวเดิมอ่ะ โอ้ย โอ้อาจารย์ โอ้ยให้ผมแบบนี้ ถามจริง โอ้น่าเกลียดจัด ให้ตัวไปซ้ำเท่ากับว่าเหมือนเราได้ไปแค่ตัวเดียวนะแต้ม 8,000 นะ โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะผมอาจจะไปสุ่ม100ใช้แต้ม 8,000 ผมอาจจะได้118 ก็ได้นะครับอาจจะได้มีสันเมาส์มาอีกก็ได้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าถ้าเปิดอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะเราไม่สามารถเดาได้เหมือนกันนะ มาครับตอนนี้ผมขอแลกแต้มก่อนเลยแล้วกันนะครับ300แต้มนะ ได้เปิดอยู่นะทุกคน มาฮะ น่าจะได้อีกนะครับ รอบหรือ2รอบอะ ลังเลว่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเผื่อขายได้จะมาทบทุนแล้วไปซื้อตัวอะไรมา น่าจะขายได้อยู่นะเนี่ย ขอขายไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะได้ขายนะครับคิวแบบนี้นะ เดี๋ยวน่าจะพอเปิดแล้วแหละนะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคนสับสน <laughs> ไม่รู้หน้าไหนเป็นหน้าไหนนะฮะ มาครับแลกไปอีกเลยนะฮะ ต้องมานะเปิดเท่ากับว่าเราเปิด โอ้ขาดอีก200ด้วยนะก็จะได้อีกทีหนึ่งนะ เขาเราเกิดเท่ากับเราเปิด8 9,000 แต้มนะฮะเนาะ ทุกคน ดูกันนะครับ ว่าจะได้ทีเด็ดหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะ มาครับ เอ้ย โอ้ ตกใจนะนึกว่าโอนาน่าโอนาน่าไม่ใช่ธงนี้นะ116โอเคนี่เอ้ยอย่างนี้ได้อีกทีหนึ่งได้อีกทีหนึ่ง ได้อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปแลกแต้มก่อน เท่ากับตอนนี้ยังมาแค่ตัวเดียวนะ มาแค่ตัวเดียวนะทุกคน มาครับ โอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะ เพื่อนๆก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับออกใครที่ยังเข้ามาแล้วก็ รับชมยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะไอ้กดติดอะไรวะนั่นแหละครับ กดไลค์เหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันรอบสุดท้ายของเรานะครับ โอ้ธงสเปนนี่ผมมืดเหมือนกันนะ โอ้แอสตันวิลล่า โอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าหมดแล้วนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วกันครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ